มา วันนี้จะพาทำยำผลไม้ นี่เชอร์รี่ องุ่น อะโวคาโด กีวี มะเขือเทศ ส้มเขียวหวาน แล้วก็มะนาว ขิง สะระแหน่ กับซิเลอรี่หรือขึ้นช่าย พริก หอมหัวใหญ่ มาทำด้วยกัน น้ำปลาร้า แล้วแต่คนชอบนะ บางคนก็ถ้าชอบหวานก็ใส่น้ำตาลเข้าไปอีก หรือผงชูรส แต่ย่าหมุนไม่ชอบหวาน ผงชูรสใส่เยอะไม่ได้ เพราะว่า เนี่ยพริกหอมหัวใหญ่ใส่เข้าไป มะนาว ขิง ใส่รวมไปเลย เราทำยำผลไม้รวม นี่ ง่ายๆ โอ้โห ทานหมดไหมเนี่ย เบ้อเร่อเลย น้ำปลาร้าออกไปก่อน เนี่ยคลุกเคล้าเข้ากัน โรยด้วยสะระแหน่ ขึ้นช่าย แค่นี้ก็ได้ละ ไหนชิมดูสิ อันนี้ย่าหมุนใส่แค่น้ำปลาร้านะ เพราะว่าน้ำปลาร้ามันก็เข้มข้นอยู่แล้ว รสจัดจ้าน ออกเปรี้ยว ตักใส่จาน จัดจ้าน โอ้โห พริกก็เผ็ด พริกปลูกเองจ้ะ มาเด้อ มาทานด้วยกันเด้อ น้ำยำ น้ำยำผลไม้รวม สุดยอดเลย อะโวคาโด เป็นยังไง ยำผลไม้รวม จ้ะ น่าทานไหมคะ มา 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 คำโตๆ เนี่ย สตรอเบอรี่ เนี่ย กีวี มาทานด้วยกันเด้อ ว่างๆ แค่นี้ก็อร่อยได้แล้วค่ะ เห็นไหม หอมสะระแหน่ตัดเข้าไปหน่อย ว่างๆ ถ้าใครว่างก็ทำทานนะคะ ไม่ยากเลย ถ้าถูกใจก็อย่าลืม ช่วยเข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ และกดกระดิ่งติ๊งติ๊งให้ย่าหมุนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ